เอาเลย
สวัสดีครับสาม สอง หนึ่งไปครับเพจหัวล้านการจักรนะครับ วันนี้นะครับจะมีจากจุกิ ดี ดี แอล ห้าศูนย์หกนะครับ วันนี้นะครับที่จะลองไปเย็บผ้าวนนะครับ เป็นจักรเย็บคอมพิวเตอร์นะครับ ญี่ปุ่นแท้นะครับ ตั้งสามารถตั้งย้ำหัวย้ำท้ายได้นะครับ ตั้ง bar track ได้กำหนดฝีเข็มย้ำได้นะครับ ปรับความเร็วได้ ดูนะครับ มาฟังเสียงกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะจัดส่งที่โคราชช่วงบ่าย สนใจจักรทักหาเราครับ หัวล้านการจักรสองศูนย์สองสาม โทร ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เพจเราไม่มีการโอนเงินทุกกรณี ก่อนจะโอนเงินให้โทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เท่านั้นนะครับ เพราะตอนนี้มีแฮกเกอร์นะครับ เพจปลอมเข้ามาแฮกโทรศัพท์ของเรานะครับ ขอให้ลูกค้าโทรติดต่อก่อนจะโอนตังทุกกรณี ทางเราไม่มีรับโอนก่อนทุกกรณีนะครับ สนใจติดต่อหัวล้านการจักร ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เท่านั้นครับ เดี๋ยวพี่จัดให้ครับ